คลิปนี้ครับตามผมมาดูในบูธของ Daihatsu นะครับ นี่ ตัวนี้เป็นรถต้นแบบนะครับ เล็กๆ น่ารัก ใช้พลังงานไฟฟ้าด้วยเช่นเดียวกันนะครับนี่ ว้าวชื่อว่าเมโม น่ารักดีอ่ะ เป็นรถที่มาจากวัสดุรีไซเคิลทั้งคันนะครับคุณดู นี่พวงมาลัยก็เก๋ไหมแปลกตามากๆนะครับ ลักษณะของตัวรถนี้แบบ เป็นรถที่เหมาะกับการใช้งานในเมืองครับเป็น city car นะครับนี่ ที่มาของวัสดุเขามีโชว์ให้ดูแบบนี้นะที่ผมบอกว่าเขาเป็นวัสดุแบบในลักษณะของการรีไซเคิลนะนี่ เห็นไหมนี่การสร้างตัววัสดุทั้งหมดนะครับนี่เขามาโชว์ให้ดูนะ คือการหล่อขึ้นรูปเป็นเทคโนโลยีใหม่ ของทาง Daihatsu นะครับ ส่วนอื่นๆตามผมมาดูกันเลยนะครับมีคันเด่นๆก็นี่คันนี้ครับชื่อว่า Daihatsu Osa No เนาะ นี่นะครับ เป็นรถในสไตล์สปอร์ตคือ Daihatsu เนี่ยเขาเป็นเจ้าพ่อรถเล็กนะซึ่งก็อยู่ในเครือเดียวกับโตโยต้านะครับ โอ้น่ารักอ่ะคันนี้ ชอบไหมอ่ะ ผมชอบนะ นี่ให้ดูเดี๋ยวให้ส่องให้ดูภายใน นี่ ภายในก็มีดีไซน์มากอ่ะเป็นสไตล์มินิมอลนะครับ โอ้โห โอ้โก้ไปไหนเจอคุณโก้ด้วย โอซาโปะ <laughs> นี่น่ารักคันนี้น่ารักน่ารักบอกเลยว่าน่ารักมาก โหเห็นแล้วน่าอยากให้เขาทำมาขายจริงนะครับนี่สำหรับคันนี้โอ้โห สวยสวยสวยอ่ะมาดูคันอื่นนี่อีกหนึ่งคันครับคันนี้ชื่อว่านิบาโกะนะ เป็นรถตู้ในสไตล์ไม่ใช่รถตู้ขออภัยเป็นมินิแวน นะครับจริงๆต้องเรียกว่าเป็นรถบรรทุกก็ได้นะเป็นรถบรรทุกเล็กนะครับ นี่เป็นนี่ก็รถต้นแบบเหมือนกันนะ น่าพลังงานไฟฟ้านะครับเป็นรถแบบ EV เอาไว้สำหรับทำธุรกิจนะครับนี่ ก็คือคุณสามารถเปิดกระบะท้ายขายของนี่อย่างคันนี้ต้นแบบนี้เขาเป็นร้านขายผักนะ ว้าว เก๋ไก๋เก๋ไก๋ มาอีกหนึ่งคันอ่ะ อันเนี้ยเป็น มินิแวนอีกแล้วก็มินิแวนอีกเหมือนกันที่ญี่ปุ่นเนี่ยรถแวนเขาจะได้รับความนิยมครับแต่คราวนี้เป็นมินิแวนแบบ ตู้ทึบเนาะเป็นลักษณะตู้ทึบเป็นตู้ขนของจะเป็นคนละทรงกับ เมื่อกี้นี้นะครับนี่เขาเปิดให้ดูด้วย นี่ดีไซน์สวยมากยูนิฟอร์มนะ เห็นชื่อแบบนี้ ตรงนั้นไม่ใช่เครื่องดูดฝุ่นนะที่อยู่ข้างในตรงนั้นน่ะ มันคือระบบกรองอากาศนะครับนี่เป็นดีไซน์ของทาง Daihatsu ครับและที่เห็นเป็นช่องตรงนู้นนะครับที่โผล่มานั่นคือช่องแอร์นะครับ นะไม่ใช่แปรงปัดขนนะครับนี่เบาะเห็นไหมนี่เขาเปิดให้เราดูด้วย เห็นไหมฮะเบาะ สวยอ่ะเฮ้ยเก๋อ่ะเป็นรถที่เก๋มากอ่ะ นี่ดูด้านท้ายพอเปิดมาเป็นกระบะเรียบอย่างเงี้ยไว้ขนของได้ นะ โห มานี่เจอแต่รถแบบ เก๋ไก่เก๋ไก่อ่ะโอ้ Daihatsu ทำรถทรงนี้แบบดีงามอ่ะอยากให้ผลิตออกมาขายนะ นี่ครับนี่ ตัวนี้เป็นรถ EV เช่นเดียวกันนะครับ ไป เสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูตรงอื่นๆต่อในบูธนี่เขาก็จะตกแต่งในสไตล์ Eco Friendly นะครับ นี่ อีกหนึ่งคัน คันนี้ก็เป็นต้นแบบนะ Daihatsu เป็น BEV นะครับตัวนี้ Hijet นะ เอ๊ะ Hijet นี่ไม่ใช่ต้นแบบสิ Hijet ต้องเป็นของจริง จริงๆเพราะ Hijet ทำตลาดอยู่แล้วอ๋อแต่เป็นต้นแบบเพราะมันเป็น BEV ครับ นี่นะหัวชาร์จอยู่ทางนี้ชุดชาร์จเป็น CHAdeMO นะครับ นี่เพราะ Hijet เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์เป็นตัวเล็กๆนะครับเครื่อง 660 cc นะ ส่วนบนเวทีจะเป็นตำนานของ Daihatsu ตัวนี้ชื่อโคเบนนะครับมีนำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยด้วยผ่านทาง Grey Market นะครับ ส่วนนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นครับ Hijet EV ตัวนี้เป็นต้นแบบที่ผลิตมาเมื่อปี 1999 นะครับ นะ และนี่ก็หนึ่งในตัวที่ได้รับความนิยมมิล่า Daihatsu มิล่าจำกันได้ไหมบ้านเราเคยทำตลาดอยู่ด้วยนะ แต่ไม่ใช่หน้าแบบนี้คล้ายๆแบบนี้เป็นอีกเจนหนึ่งตัวนี้เป็นปี 1980 นะครับ ตัวนี้ 1977 นะ ปีเกิดผมพอดี นะครับ Daihatsu Charade นะครับหรือ Charade โอ้สวย Midget หรือ Midget Daihatsu Midget เป็นรถสามล้อเล็กนะครับและนี่ก็เป็นจักรยานยนต์ ดัดแปลงว่า นี่เป็นเรียกว่าเป็น Old Meet the Future นะครับ สุดท้ายก็มาอยู่นี่ Vision Copen เมื่อกี้เราเห็นตัว Copen ที่เคยขายไปแล้วในยุคนู้น นี่คือ Copen ใหม่ล่าสุดนะครับ ที่อาจจะทำตลาดนะนี่ โห สวย สวยเลยอ่ะ ชอบ โห เห็นแล้วถูกใจอ่ะ ผมเป็นคนชอบรถ เปิดประทุน และเนี่ยเป็นหลังคาเปิดประทุนแบบไฟฟ้านะครับ โห แล้วดีไซน์มามินิมอลเลยอ่ะ โห ไฟท้ายนี่เก๋มาก นี่สไตล์ของ Copen เลยนะ ทรงกลม และมีติ่งแดงๆนิดนึง เป็นตุ่มแดงๆ2ตุ่มนะครับ โอ้โห โดนอ่ะคันนี้โดนอ่ะถ้าออกมาขายจริงผมว่า การันตีได้เลยว่ามียอดขายในเมืองไทยแน่ grey market นำเข้ามาแน่ผู้นำเข้าอิสระครับตัวนี้น่าสนใจมาก โอ้โห และแน่นอนว่าด้วย concept แบบนี้เขาจะต้องเป็น EV ชัวร์ๆนะครับ อ่ะเรียบร้อย สำหรับบูธของ Daihatsu โหบอกเลยมีรถ เจ๋งๆเยอะมาก Daihatsu นี่ก็อย่างที่บอกไว้ครับว่าเขาเป็นเจ้าพ่อรถเล็กนะครับ เพราะฉะนั้น เขาถนัดในการทำรถเล็กอย่างนี้ก็ขอแนะนำว่า ทำตลาดเถอะแต่ว่าเท่าที่ได้เคยคุยกับทางผู้บริหารของ Toyota นะครับก็ไม่มีแผนที่จะทำตลาดในชื่อแบรนด์ของ Daihatsu นะครับ แต่ว่าตัวรถเนี่ย ก็ได้แต่คาดหวังว่าเอามาแปะแบรนด์ของ Toyota ได้ไหมแล้วก็เอามาทำนะอันนี้หวังไว้นะครับว่า จะมีอะไรแบบนี้มาเพื่อเป็นหนึ่งในทางเลือก ในการทำตลาด ให้กับผู้บริโภคชาวไทยครับ ชอบอ่ะคันนี้โอ้ยิ่งดูไปนานๆยิ่งโดนใจมากครับ สำหรับเจ้า Daihatsu Vision Copen โอ้ เล็กดีน่ารัก โอ้ เชื่อว่า ดูดิ ยิ่งดูยิ่งน่ารักอ่ะ เรียบร้อยขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับขออนุญาตลาไปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ อ๋อมีความเห็นอย่างไรบอกกันมาหน่อยนะครับสำหรับเจ้า Daihatsu Copen คันนี้